แบตเนี่ยเขารับประกัน หก เดือนนะครับ ส่วนตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม ตัวนี้เป็นรหัส ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดหนึ่งสาม เป็น full set นะครับ เพื่อนๆจะได้ของมาแบบนี้เลยนะ ก็จะมีแบต สี่ แอมป์นะ สองก้อนนะ โอ้โห เบิ่มอะบอกเลย แล้วก็แบตของเขาเนี่ยเป็นแบตที่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ผ่านมอกนะ มั่นใจได้ โอ้อันนี้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อุปกรณ์ต่างๆเขาให้มาครบเลย ชุด full set เนี่ยแบตสองก้อนราคาอยู่ประมาณนะ สองพันหกร้อย บวกลบนิดหน่อย ก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้มาในกล่องกระดาษนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือใบรับประกันมาเรียบร้อย ก็มี checklist มาให้ด้วย สไตล์ของแบรนด์ไหนเอ่ย รู้ไหม นี่เลย มี checklist ให้นะครับ เขา ควบคุมการผลิตโดย Pumpkin Corporation นะ โอ้ ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เอาจริงๆ <laughs> เพราะฉะนั้น แบตเนี่ยเขารับประกัน หก เดือนนะครับ ส่วนตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะ ตัวเครื่องเนี่ยของเขาเนี่ยตัวนี้นะ เฉพาะตัวนี้จะเป็นตัวรหัส ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ตัวตัวเครื่องเปล่าๆเนี่ยก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่ง ถ้าเป็น full set ก็จะเป็นกล่องอีกรหัสหนึ่งนะ ตัววัสดุรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวสีดำเนี่ยเป็นเรื่องของยางทั้งหมดเลยนะครับ ตัดออกมากับพลาสติกเนื้อดีเลยนะครับ สีออกน้ำเงินเข้มๆนะครับ ดุดันนะแล้วก็ตรง ครอบ ตัวเฟืองตรงนี้ เหมือนจะเป็นเหล็กนะอ่ามันจะเป็นเหล็กหล่อนะ ใช่เปล่าหรือเป็นพลาสติกแข็ง ไม่มั่นใจอันนี้นะ น่าจะเป็นพลาสติกแบบแข็งอะ เอ บี เอส ที่สำคัญตรงดำๆตรงนี้นะครับ คือเป็นยางนะ เพราะฉะนั้นมันมีเอาไว้เพื่อรองรับการกระแทกอันนี้ดี อันนี้เยี่ยมออกแบบดีนะครับ รูปทรงก็ดุดันเหมือนความเป็นกระทิง ตัวกริปนะครับ เอ่อ ก็เป็นยางนะครับ เป็นลาย จุดๆๆๆนะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยขึ้นถึงขอบบนเลยนะ เพราะฉะนั้นร่องมือของเราเนี่ยเวลาเราจับนะ มันก็จะรับไปจนถึงด้านบนได้เลย คืออันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ ไม่มีส่วนที่โดนพลาสติกเลย นุ่มเลย การจับเป็นยังไงมั่งผมก็ต้องบอกว่าแหมมันแน่นมือดีจริงๆ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมว่าใหญ่กว่าบางแบรนด์นะ ถือว่าแน่นๆนิดนึงนะ คนมือเล็กอาจจะไม่ค่อยถนัด แต่ผมมือใหญ่เนี่ย ผมว่ามันพอดีมากๆเลย พอดีมือเลย เหมือนไซส์มันทำมาเป็นไซส์ ยุโรปยังไงบอกไม่ถูก อ่ะ เจ้าตัวนี้นะครับ มีความเร็วสามระดับเลยนะ สามระดับ อันนี้หนึ่ง สอง สามนะ ขันเข้าเขาล็อกไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน แต่ใช้การปรับรอบความเร็วแทนนะครับ อัตราการกระแทกของเขาสูงสุดที่ ห้าพัน เลยนะ ห้าพัน ครั้งต่อนาที ความหมายคือพวก น็อตที่เป็นมีสนิมอะไรเงี้ยนะ มันก็จะออกได้เร็วขึ้น เพราะว่าเท่าที่มีข้อมูลในตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ราวๆ สามพัน ปลายๆนะ ไม่ได้ถึง ห้าพัน นะครับ โอ้นี่สุดยอด ส่วนขันออกเขามีอะไรบ้าง นี่มี auto stop นะครับ แล้วก็ขันยาวๆแบบนี้เลย เขาเป็น ทู in วัน เพราะฉะนั้นของที่เขาแถมเนี่ยเขาจะมีพวกเอ่อ ดอกไขควง แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ขัน ตัวดอกที่ยิงหลังคานะครับ งานดีเลย งานดีเลย แล้วก็มีลูกบล็อกมาให้สามเบอร์สำหรับใช้ในบ้านแน่นอนเลย แล้วก็ขัน พวกรถกระบะ ต้องบอกว่าใช้งานมาแล้วนี่คือ แหมมันเยี่ยมมากนะครับสำหรับการขัน ตัวล้อรถปิกอัพนี่ต้องบอกว่า โอ้เอ่อไม่ต้องลุ้นอะนะครับมันมันมันแรงดีจริงๆนะครับ ด้วยอัตราการขันออกที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นการขันออกเนี่ยมันขันออกทุกอย่างในบ้านอยู่แล้ว ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ขันเข้าที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นตอนขันเข้าเขาก็เลยแบ่งเป็นสามระดับนะครับ ผมขันเข้าล้อปิกอัพนี่แค่ระดับที่สองพอละ เดี๋ยวมันน็อตจะขาดนะ เพราะว่ามาตรฐานมันแค่ร้อยปลายๆสองร้อยกว่านิดๆเองนะ แล้วก็ตัวขันเจาะที่ใช้มาใช้เป็นตัวสกรูที่เป็นตัวแปลงอย่างนี้นะครับ ไปลองเจาะดูแล้ว กระแทก พอมันจับการกระแทกได้เนี่ย พอมันเริ่มกระแทกลงไปเนี่ย แรงบิดที่เขาทำได้เนี่ย ต้องบอกว่าเอ่อแหมมันมาต่อเนื่องดีจริงๆ กระแทกแบบปัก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 ได้อย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็ตัวที่เหมาะสำหรับยิงหลังคาผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์สองนะครับ น่าจะเป็นเบอร์สองกำลังดีนะ ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไป ถ้าเบอร์หนึ่งเหมือนจะมีฝืดๆ ถ้าเจอสกรูยาวอย่างที่ผมลองเนาะนะครับ เอ่อ นี่คือตัวบล็อก ทู in วัน น่าใช้ครับ กับ การได้รับประกันเป็นปีกับตัวเครื่องแบตอีกหกเดือนที่สำคัญแบตผ่านมกนะนี่อันนี้คือเยี่ยม